ค่ะวันนี้นะคะเรามาแกะกล่อง Merrira นะคะลู่วิ่งนะคะสำหรับ มือใหม่หัดวิ่งหรือว่าจะเป็น professional นะคะก็สามารถที่จะซื้อเจ้าตัวนี้ได้เลยนะคะสำหรับรุ่นที่เราจะมารีวิวนะคะการใช้งานจริงนะคะเป็น Merrira Magnum MX 900 นะคะตัวนี้จะรองรับแรงกระแทกด้วยสปริงทั้ง 8 ทิศทางเลยนะคะค่อนข้างจะดีเลย ใช้งานง่ายนะคะแล้วก็ไม่กินพื้นที่แถมยังเป็นเครื่องประดับไปในตัวได้ด้วยนะคะที่สำคัญเขามี การเชื่อมต่อกับตัวโปรแกรม Zwift นะคะเป็นโปรแกรมที่สามารถวิ่งไปพร้อมกับเพื่อนๆทั่วโลกได้เลยนะคะในตัวเครื่องเลยโดยที่ไม่ต้องซื้ออุปกรณ์เสริมนะข้อนี้คือดีมากๆเลยนะคะยังไงนะคะก็สามารถกดสั่งซื้อได้ที่ใต้คลิปข้างล่างนี้เลยนะคะสำหรับผู้ที่สนใจรับรองว่าคุณจะไม่ผิดหวังกับเจ้าลู่วิ่งตัวนี้เลย Merrira Magnum MX 900 นะคะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะว่า เป็นคุณสามีนะคะทดลองการวิ่งให้ ได้ดูในคลิปนะคะ ค่อนข้างจะวิ่งได้สบายเลยอันนี้ก็คือไม่ต้องใส่รองเท้าวิ่งนะแต่ในจริงแนะนำให้ใส่